ร้ายก็รักตอนที่19แทนคุณขับรถไปหาปานที่บ้านเพื่อจะเยาะเย้ย ตอนนี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์คนเดียว ที่ดังที่สุดในบริษัท ใครๆก็ให้ความสำคัญกับเขา รวมถึงทศวรรษด้วย แต่ปาดูเหมือนไม่แคร์ เม้มปากพยายามกั้นหัวเราะทำให้แทนคุณยิ่งโกรธ นี่แกไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอ ว่าคุณทศวรรษ ตอนนี้ ฉันสำคัญที่สุดสำหรับเขา ได้ยิน ไม่ต้องเสียงดังก็ได้ ฉันได้ยิน อยากเป็นคนสำคัญ ใช่ ไม่ใช่อยาก แต่ฉันเป็น แต่เมื่อวานเขายังมาหาฉันที่บ้านอยู่เลยนะ แบบนี้เรียกว่าสำคัญหรือเปล่า หรือว่ามันจะเหมือนกัน ไม่เหมือน ยังไงก็ไม่เหมือน เขาไม่มีทางมาหาแก ไม่เชื่อก็ตามใจ แต่เขามาหาฉัน ไอ้ปาน ฉันว่าแกหยุดสักทีเถอะนะ เขาเป็นของฉัน แทนคุณพูดอย่างไม่อาย ว่าทศวรรษเป็นของตัวเอง ปานเองก็สู้ ทศวรรษไม่ใช่ของใคร แทนคุณจะมาอ้างแบบหน้าด้านๆไม่ได้ ทำให้แทนคุณยิ่งโกรธ เดินเข้ามาเหมือนจะทำร้ายปาน แต่ปานสู้ เงื้อมือรอ ทำให้แทนคุณไม่กล้า กล้าแลกก็เข้ามาเลย ฉันไม่กลัวเป็นข่าวหรอกนะ พอฉันก็มีข่าวมาเยอะแล้ว ผิดกับบางคนที่ยังไม่เคย ไอ้ปาน นี่แกหวังจะทำลายชื่อเสียงฉันเหรอ แน่นอน แกทำฉันได้ ทำไมฉันต้องทำแกไม่ได้ แกมาหาเรื่องฉันถึงที่บ้าน อย่าคิดว่าฉันจะยอม ครั้งนี้ฉันจะฝากเอาไว้ก่อน อย่าคิดนะ ว่าฉันจะยอมเรื่องคุณทศวรรษ ยังไง เขาก็ไม่มีทางชอบแกหรอก เพราะแทนคุณทำให้ปานยิ่งโกรธทศวรรษ แทนคุณหึงหวงทศวรรษถึงขนาดนี้ หรือว่าทศวรรษเองจะให้ความหวังแทนคุณ และในวันเดียวกันนั้น ทศวรรษก็มาหาปานทำตัวเหมือนเดิมทุกอย่าง ทั้งๆที่เมื่อวานก็ทะเลาะกัน ฉันจะมารับออกไปข้างนอก ฉันไม่ไป ยังโกรธอยู่เหรอ ถ้าฉันทำผิดอะไรฉันขอโทษ ถ้าเป็นเรื่องงานแล้วก็ ฉันอธิบายได้นะทศวรรษแค่ไม่อยากให้ปานเหนื่อยที่ต้องออกงานบ่อยๆ เหมือนกับครั้งแรก ปานเป็นคนสำคัญที่สุดของบริษัท จะออกงานต่อเมื่อ เป็นงานใหญ่เท่านั้น ใหญ่ระดับประเทศ หรือไม่ก็ ในงานพิเศษของบุคคลสำคัญ เมื่อปานได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอ้าปากค้าง จะเก็บเขาไว้เป็นตัวละครลับ นานๆโชว์ตัวที ซึ่งเขาไม่ใช่นางเอก คราวนี้มันทำให้ทศวรรษถึงกับหัวเราะ ดูเหมือนปานจะเข้าใจความตั้งใจของเขาแล้ว เขาจับมือของปาน หายโกรธซะนะ ไม่ อะไรกันเนี่ย เรื่องงานก็เคลียร์แล้ว แล้วเรื่องแทนคุณล่ะ แทนคุณมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วย เขาเพิ่งมาหาฉัน นายทำยังไง เขาถึงหลงไหลได้ปลื้มนายสักขนาดนั้น ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ว่าแทนคุณจะพูดอะไร ปานก็อย่าไปเชื่อ เชื่อแค่ฉัน ฉันเชื่อนายได้จริงเหรอ ปาน มองฉันนะ ฉันไม่ได้ชอบแทนคุณ เพราะคนที่ฉันชอบมีอยู่แล้ว ปานที่จ้องตาทศวรรษถึงกับหลบสายตาด้วยความเขินอาย ทำให้ทศวรรษหัวเราะอีกครั้ง เข้าใจฉันแล้วใช่ไหม เข้าใจก็ได้ แล้ววันนี้จะไปข้างนอกกับฉันไหม ไม่ไป ไม่เป็นไร เอาไว้วันอื่นก็ได้ แล้วฉันจะมาหาใหม่ ปานไม่ได้ตอบอะไร เมื่อทศวรรษไปแล้ว ดอลล่าก็โทรมา ตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้ เหมือนมีรถมาเฝ้าอยู่หน้าบ้าน อาจเป็นคนของวิทยา ด้วยความเป็นห่วง ปานจึงขับรถไปหาดอลล่าที่บ้าน แต่ก่อนจะเข้าไปในบ้านของดอลล่า ก็เห็นมีรถอยู่คันหนึ่งซุ่มจอดอยู่จริงๆ พอเห็นรถของเขาก็รีบขับออกไป ดอลล่าดีใจมาก ที่ปานมา มาเร็วทันใจดีเหลือเกิน ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แกใจเย็นๆ เขาคงไม่เข้ามาทำอะไรแกในบ้านหรอก แต่ฉันกลัวนี่ ถ้าเกิดเขาทำอย่างนั้นจริงๆ ฉันมีหวังตายแน่ๆ แกเข้าตัวเข้าแลกสิ เผื่อจะมีโอกาส แล้วถ้าเกิดเอาตัวเข้าแลกแล้วไม่ได้ผลเลยปาน ฉันไม่เสียตัวฟรีเหรอ ฉันแค่พูดเล่น ไม่อยากให้เครียดเกินไป นี่แกเอาจริงเหรอ เอาจริงที่ไหนเล่า แค่อยู่ใกล้ๆเขา ฉันก็จะเป็นลมอยู่ละ กลัวจนขึ้นสมองแล้วเนี่ย กลัวอะไรขนาดนั้น จะไม่ให้กลัวได้ยังไง เขาเคยจับฉันไปแล้ว แล้วตอนนั้นถ้าฉันถูกขายไปแล้วก็ ไม่มีใครตามตัวฉันเจอแน่ กว่าจะเจอ ฉันก็คงไม่เหลืออะไรแล้วอะ เหลือสิ ฉันไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายแกหรอก ปาน แกก็กลับไปอยู่กับฉันเหมือนเดิม ไม่ต้องกลับมาบ้านแล้ว เห็นไหมล่ะ พอแกกลับมาก็เกิดเรื่องเลย มันเกิดเรื่องก่อนที่จะกลับมาซะอีก แต่ดอลล่าไม่กล้าบอกปาน ดอลล่าเก็บเสื้อผ้าอีกรอบ เพราะคราวนี้กะว่าจะไปอยู่ยาวที่บ้านของปาน ทางวิทยาเมื่อลูกน้องรายงานว่า ตอนนี้ดอลล่าได้ไปอยู่ที่บ้านของปานแล้ว วิทยาก็อมยิ้ม อยู่กับปานก็ดี มันก็สะดวกกับการที่จะได้เจอ ในขณะที่วิทยา อยู่ในบริษัท แทนคุณก็มาขอพบ วิทยาอนุญาต ความจริงเขาติดต่อแทนคุณไปแล้ว เพื่อมาร้องเพลงที่ผับเป็นแขกรับเชิญพิเศษ แต่แทนคุณปฏิเสธ แต่วันนี้แทนคุณมาถึงที่บริษัท คงไม่ต้องถามอะไรให้มากมาย มันมีคำตอบในตัวอยู่แล้ว ผมยินดีครับที่คุณให้เกียรติผับของผม ขอบคุณมากครับ ผมก็ชื่นชมคุณวิทยามานานแล้ว ถ้าไม่ติดว่าช่วงนี้งานเยอะ ผมไม่มีทางปฏิเสธคุณวิทยาอย่างแน่นอนครับ ผมเข้าใจคุณแทนคุณครับ แทนที่จะพูดแค่เรื่องงานของตัวเอง กับยุวิทยาให้เชิญปานเป็นแขกพิเศษ มาร้องเพลงที่ผับด้วย ปานเองก็กำลังดัง คงดึงแขกได้ไม่น้อย แต่วิทยาก็ปฏิเสธในทันที เพราะปานยังเด็ก ไม่ควรเข้าผับ แทนคุณถึงกับพูดเสียงแข็งว่าปานไม่ใช่เด็ก ชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์แถมยังดื่มเหล้า แถมอายุก็พอๆกับเขา แต่แทนคุณโน้มน้าววิทยาไม่ได้ วิทยายืนยัน ต่อให้ปานจะอายุเท่าแทนคุณ แต่ปานก็ยังดูเด็กกว่า เขายังยืนยันคำเดิม ว่ายังไงก็จะไม่เชิญปานเป็นแขกพิเศษอย่างแน่นอน แทนคุณที่อยากจะให้ปานขายหน้า เพราะปานร้องเพลงไม่เป็น ยังไงก็ร้องเพี้ยน เมื่อมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด แทนคุณก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ขอตัวกลับในทันที ทำให้วิทยาโทรหาปาน ถามปานว่ารู้จักแทนคุณหรือเปล่า ปานตอบว่ารู้จัก เคยเป็นเพื่อนกัน วิทยาแค่อยากรู้ เพราะแทนคุณพูดถึงปาน แทนคุณจะเป็นแขกพิเศษ มาร้องเพลงที่ผับของเขา ปานไม่รู้ว่าแทนคุณพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเขาบ้าง ซึ่งวิทยาก็ไม่ได้บอกอะไรมากนัก เขาถามแค่นี้แล้วก็วางสายไป ดอลล่า ที่นั่งมองตาปิบๆรู้ว่าเป็นวิทยา โทรมาหาปาน ใจก็เต้นตุบตับตุบตับ เพราะไม่รู้ว่าวิทยาถามอะไรปานบ้าง กลัวว่าเขาจะจับได้ ที่ไม่ได้ช่วยเขาจีบปาน ว่ายังไงแก เขาไม่ได้พูดถึงแกเลยสักคำ รู้นะ แล้วเขาพูดถึงใคร เขาถามอะไรบ้างอะ พูดถึงแทนคุณ ว่าฉันรู้จักไหม เจ้านี่อีกแล้ว ไปเจออะไรอยู่ที่นั่นเนี่ยอยากโดนจับไปขายหรือไง แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีนะสิ ดอลล่าแกนี่ใจร้ายเนาะ แทนคุณยังไงก็เคยเป็นเพื่อนเรา ก็ดูมันทำแต่ละอย่างกับแกสิ มีใครไม่รู้บ้าง กลุ่มเพื่อนรู้กันทั้งนั้น มีแต่แกนั่นแหละ ที่ใจเย็นอยู่ได้ ฉันไม่ได้ใจเย็น งั้นก็แสดงว่าแกคิดจะแก้แค้นแทนคุณเหรอ ทำแน่ แต่ยังไม่ถึงโอกาส ที่จะทำ ฉันจะรอนะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าแกจะเอาคืนในแทนคุณมันยังไง ในขณะที่คุยกันอยู่ก็มีดอกไม้มาส่ง เป็นของปาน แล้วก็ของดอลล่า ช่อใหญ่ที่เป็นกุหลาบสีแดงมาจากทศวรรษ ให้ปาน ส่วนกุหลาบขาวสองช่อใหญ่มาจากวิทยาให้ทั้งปานทั้งดอลล่า ดอลล่าถึงกับหน้าซีดเผือก พอๆกับ กุหลาบ สีขาวในมือ ดอลล่าแกไหวไหมเนี่ย ทั้งคู่ที่ออกมารับดอกไม้ด้วยกันที่หน้าบ้านทำให้ปานต้องประคองดอลล่าด้วย ถือดอกไม้ด้วยเข้ามาในบ้าน เมื่อดอลล่า ถูกประคองนั่งบนโซฟา ก็ถึงกับนั่งตาลอย แกว่าหมอนั่นเขาส่งดอกไม้มาให้ฉันทำไมอ่ะ เขาคงอยากให้แกมั้ง เขาก็ให้ฉันแกอย่าคิดมากได้ไหม เขาไม่ทำอะไรแกหรอก ปาน แล้วถ้าเกิดเขาทำล่ะ หรือฉันควรแจ้งตำรวจดี ไอ้ปาน ตามใจแก แจ้งก็แจ้ง ไม่ได้ อะไรของแกอีก เกิดเขารู้ว่าฉันแจ้งตำรวจ เกิดเขารู้จะทำยังไงอะ ไอ้นุ่นก็กลัว ไอ้นี่ก็กลัว สรุปแล้วแกจะยังไง ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่เอาแล้ว ทำไมต้องส่งดอกไม้มาให้ฉันด้วยอ่ะ แต่บ้าเอ้ย ปกติถ้าได้อะไรมาเป็นของสวยงาม ไม่ว่าจะซื้อเอง หรือคนอื่นให้ ดอลล่าร์ก็จะโพสต์ลงสตอรี่ แต่ครั้งนี้กลับเงียบกริบ ทำให้บางคน ที่คิดว่า ยังไงก็ต้องลงรูปดอกไม้ลงสตอรี่แน่นอน แต่กลับไม่เลย ทำให้วิทยา หงุดหงิด แล้วบอกลูกน้องให้ส่งไปอีก ต้องเป็นกุหลาบขาวเท่านั้น และนั่น ทำให้ดอลล่าร์ไม่เป็นอันกินอันนอน แม้กุหลาบพวกนั้น จะส่งให้ปานเหมือนกัน